หวานมดขึ้น วันเกิดเต๋อ น่ารักมาก ใหม่เดินจับมือซบไหล่ เรียกได้ว่าหากใครที่ติดตามจะเห็นว่าโมเมนต์หวานๆฟินๆ ออกมาให้แฟนคลับได้ชื่นใจตลอด สำหรับคู่รักอารมณ์ดีอย่างใหม่ดาวิกา โฮเน่ และเต๋อฉันทวิชช์ ธนเสวี เมื่อล่าสุดบนอินสตาแกรม แอทดาวิกา ของนางเอกซุปตา ได้มีการปล่อยเซตภาพถ่ายโมเมนต์น่ารักน่ารักพร้อมกับแนบแคปชั่นภาษาอังกฤษ Happy Birthday to the love of my life เพื่อเป็นการอวยพรวันเกิดอายุครบ สามสิบเก้า ปี ให้กับฝ่ายชาย แถมยังไม่ลืมติดแฮชแท็กประจำตัว แฮชแท็กลุงลิง การันตีความพิเศษ โดยภาพถ่ายเซตดังกล่าว เป็นช็อตที่ทั้งคู่มีโอกาสเดินทางไปดูศิลปะในพิพิธภัณฑ์ร่วมกัน แถมยังมีซีนหวานๆทั้งซบไหล่จับมือมองตา ทำเอาบรรยากาศของภาพอบอวลไปด้วยความหวานและความน่ารักแบบสุดๆเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้นอกจากจะมีแฟนๆเข้ามาร่วมอวยพรและกดไลค์ให้กับโหมด In Love ของใหม่เต๋ออย่างล้นหลามแล้ว ทางฝั่งของเพื่อนพ้องคนดัง อาทิ มิวนิษฐา มิ้นท์ชลิดา เก้าสุภัสรา ก็ยังไม่พลาดที่จะเข้ามาสาดคอมเมนต์แซวทั้งคู่รัวๆกับเขาด้วย